หนูหยิบมาอันแรกปุ๊บเฮ้ยเป็นกระต่าย
เธอเลยเอากระต่ายให้เด็กคนนั้น
ไม่ใช่ใส่เข้าไป <laughs> เอ้ยผิดอันหยิบมาอีกทีนึงเป็นงูเป็นงู
ThinkaTalk นิทานต่างโลก
<laughs>
<laughs> หัวเราะอะไรอ่ะ วันนี้เรามาธีมสีแดงสีสันสดใส
จริงๆแล้วเนี่ยหลายคนอาจจะไม่รู้
ว่า <laughs> อะไร
คือจริงๆก่อนที่จะมานิทานต่างโลกเนี่ยเราทำไปหลายรายการมาก
ใช่เราก็ไม่รอด
แต่ก็ <laughs> เดี๋ยวว่าแต่นี่เลยไม่ได้ออนอะไรเลย
<laughs> ตัดแล้วรู้สึกว่ามันเป็นผลงานไม่ดีก็เลยแบบไม่อยากส่งออกให้คนดูจริงๆนิทานต่างโลกเนี่ยมันมีเนื้อหายังไงมันมีที่ไปที่มายังไง
คือมันอยู่ดีมันก็มา
<laughs> คือมัน on air ได้เพราะว่าเราตัดไปแล้วขำไปถ้าตัดไปแล้วไม่ขำไม่ joy ก็คือไม่ลงเข้าใจยังว่าทำไมถึง on ไม่ on และวันนี้เธอจะได้รับบทเป็นอะไรลองเดาดู
เป็นซานตาคลอส
ไปกวางเรนเดียร์
จริงหนูตั้งใจแล้วหนูอยากจะเป็นกวางเรียดิ
วันนี้เธอจะรับบทเป็นซานตาคลอส
ว้า
แล้ววันนี้ THINK A TALK ของเราก็มีแจกของขวัญให้ด้วยท้ายคลิปนี้เราจะแจกไปเลยเสื้อ THINK A TALK นะคะทุกคนดีไหม
กี่ตัว
จำนวนทั้งสิ้น5รางวัลกติกาต่างๆจะอยู่ท้ายคลิปแล้วเขาก็ข้ามเลยนะแต่จริงๆแล้วข้ามไม่ได้เพราะว่าตรงกลางคลิปก็มีนั่นแต่ก็ข้ามไปตรงกลางมาทีนี้
คือมันจะมีตลอดใครที่ดูถึงตรงนี้ให้พิมพ์คำว่ากล้วย คือไม่มีใครเล่นเลย
จะแจกยากแจกเย็นขนาดนี้
ต่อ
มาเนื้อเรื่องของเราวันนี้นะเธอจะต้องรับบทเป็นแซนตี้ซึ่งเธอจะต้องเจอเด็กหลากหลายประเภทเธอจะรับมือกับเด็กแต่ละประเภทยังไงและเด็กคนแรกที่เธอจะต้องเจอก็คือเด็กน้อยที่มีนิสัยชอบร้องไห้ร้องไห้แบบขี้แงมากร้องแบบในห้างสรรพสินค้าก็ร้องพาพ่อแม่พาไปกินข้าวก็ร้องร้องทุกที่แล้วก็ร้องบนเครื่องบินด้วยร้องในโรงหนังด้วยกรี๊ดกราดโวยวายเธอจะทำยังไงแต่เธอต้องรักเขาแล้วเธอก็ต้องเอ็นดูเขาเธอต้องให้ของขวัญเธอจะให้ของขวัญอะไรแล้วเธอจะบอกอะไรกับเด็กน้อยคนนี้
สมมติเป็นเด็กขี้แงใช่ไหมหนูก็จะ
ใช่
จับหนูจับปุ๊บ
ขี้แงไง
หนูก็จะล้วงเข้าไปในกระสอบกระสอบใหญ่ๆกระสอบยักษ์
อ่ะ
หนูล้วงเข้าไปปุ๊บเอ๊ะไม่ใช่หนูก็จะคว้าอีก
ปึ๊บ ทำไมมันเป็นแท่งๆ
ล้วงผิดไปล้วงกระสอบซานต้า
<laughs>
นี่ก็มุ่งเหลือเกิน หนูหยิบมาอันแรกปุ๊บเฮ้ยเป็นกระต่าย
เธอเลยเอากระต่ายให้เด็กคนนั้น
ไม่ใช่ใส่เข้าไป
<laughs>
เอ้ยผิดอันหยิบมาอีกทีนึงเป็นงูเป็นงู
หยิบได้แค่อันเดียวรอบเดียว
อะไรมันไม่ค่อยแม่นนะคะ PCX
ไอ้พี่นี่ไม่เคยเรียกชื่อกูถูกเลย
โอเคหนูก็หยิบมาปุ๊บเป็นกล่องของขวัญ
กล่องอะไรล่ะ <laughs> ข้างในคืออะไร
ไปถามน้องมาสิ
ให้เป็นนามธรรมหรือให้เป็นรูปธรรมก็ได้นี่คือสิ่งที่ซานต้าสามารถให้เด็กคนนี้ได้เธอจะให้อะไร
ให้เป็นรูปธรรม
ให้อะไร
ให้เป็นอย่างนี้
เด็กข้างหลังอย่างเงี้ยเท้าเอวแล้ว เสร็จดิ เร็วๆดิ
โอเคหนูให้ไปมันคือหมวกนักบินอวกาศเวลาที่น้องอ่ะงอแงร้องไห้ใช่ไหมน้องก็จะหยิบมันมาครอบหัวและสามารถร้องไห้โดยไม่รบกวนใคร
สุดยอดอะ Amazing
ใช่ แล้วหนูก็จะบอกกับน้องว่าหูกระจงไม่ควรปลูกห่างกับตัวบ้านน้องจะรู้สึกสับสนว่าเอ๊ะที่ฟังมาคือต้องปลูกห่าง ไร้สาระพี่ขอตัดจบเลย
อ่ะแล้วก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ใครดูมาจนถึงตอนนี้ให้พิมพ์คำว่าจุ๊บจุ๊บแล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ไม่ว่าจะได้ของขวัญอะไรไปก็ตามแต่หวังว่าทุกคนจะมีความสุขแล้วก็ยินดี happy กับของขวัญเหล่านั้นนะคะ ส่วนของขวัญวันนี้ที่ THINK A TALK มอบให้ทุกคนก็จะเป็นเสื้อ THINK A TALK นะคะ แจกให้ทั้งหมด 5 รางวัลด้วยกันนะคะ อย่าลืมทำตามกติกาที่บอกไปช่วงกลางคลิปด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ปีหน้าค่ะ ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนแล้วก็ดูพวกเรามาจนถึงตอนนี้ เพราะฉะนั้นก่อนจะลากันนะคะพวกเรา
เราจะขอฝากสุภาษิตทิ้งท้าย <laughs> สุภาษิตทิ้งท้ายของเราวันนี้คือจั่วห้วยชื่อ
ทำเรื่องแย่
ห้วย
แย่
จั่วเห่าชื่อเห่า
ทำเรื่องดี ดี ขอบคุณค่ะ ก่อนจากกันวันนี้ Merry Christmas
And happy
New Year ค่ะ
<laughs> อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้เนาะ โอเค ไม่อย่างนี้เราต้องแบบเป็นอย่างนี้ แล้วก็เป็นอย่างนี้ เป็นหงส์หงส์หงส์เสร็จปุ๊บแล้วก็ไปต่อ รูปหัวใจอย่างนี้ค่ะ
Happy New Year ค่ะเจอกันใหม่ปีหน้าเลยวู้
Happy New Year ค่ะ ทำตัวเป็นต้นคริสต์มาสกัน จริงเนาะมันก็ได้นะ อ่ะ นี่ทาต้นคริสต์มาสได้แล้ว หุย เนี่ย แต่ว่าเราทำเป็นดาว ทำเป็นดาว เออ นี่เป็นดาวละ หุย
ปัญญาอ่อนนี่กูต้องมานั่งทำอะไรแบบนี้กับมึงเหรอเนี่ย
เลิศอ่ะ
ไปละบายทุกคน